สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้าน เดี๋ยวคือเก่าพี่น้องมาอีกแล้วบ้านน้อยดอนคอง เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องบ้านใต้เฮา มื้อนี้มาอยู่หม่องเลี้ยงงัว มื้อเช้ามาบ่ได้ ฝนริน ตั้งแต่ ห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม จนว่าฮอด สิบโมงสิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ยเที่ยงเกือบเที่ยง <coughs> จังหยุด ยามเช้ามาบ่ได้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ ยามมื้อแลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง มื้อนี้ก็อยู่ป่า พาพี่น้องเข้าป่า ป่าเห็ดเผิ้ง ใกล้สิได้เวลากลับบ้านแล้ว ว่าหันเห็นเพิ่นได้ดอกหนึ่งอยู่ ว่ามันคือมาดอกเดียวนี่ หามูลบ่ได้ ดอกกำลังตุ่มๆนี่แหละ บ่ายสามแล้วพี่น้อง <coughs> เสียงเอิ้นกันวอนวอนแล้ว สิออกแล้ว ตกได้ตกดีบ่แม่นตกดอก ลิ้นลิ้นได้ลิ้นดีลิ้นหมดคืน บ่ได้น้ำพอสองอมสามอมซ้ำ เฮ็ดให้ทางจืนทางแฉะซื่อ มาก็มายากนี่บ่แม่นใกล้ๆเลย สามกิโลกว่าพี่น้องเอ้ย เสียงพ่อใหญ่เองเว่วเว่วทางใดพุ่น อยู่ในป่าพุ่น ส่วนหนึ่งก็ทยอยทยอยออกมาแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีศิลปะหาเห็ดเผิ้ง มีแต่ป่าเห็ดเผิ้งทั้งนั้นล่ะนี่ อันนี้คือสิบ่คือดอก คันให้หาอยู่หากินแล้วเอิ้นสั่งฟ้าโลด แต่ละโตก็ใส่ความพยายาม หาใส่ท้องเจ้าของ หาเก็บเห็ดเผิ้งนำเด้อ แซ่บแท้เด้เห็ดเผิ้งนี่ พยายามเล่มเอาใกล้สิได้เข้าบ้านแล้ว เหลือประมาณชั่วโมงกว่าๆสิเข้าบ้านแล้ว สิไล่เข้าบ้าน ทางนี้ก็แม่นทั้งนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยป่าเห็ดเผิ้ง มันต้องอาศัยคนมีมีดวงมีวาสนา ซ้ำซื้อเลขหาเห็ด ผู้ใดดวงบ่ดีก็แล้วโลดล่ะ หาเบิดมื้อบ่ได้ หาปูหาปลาคือกัน ถ้าคิดว่าดวงดีแล้วมาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันสิออกน้ำเงาจั่งซี้ล่ะ อันนี้ต้น <coughs> ไม่ได้ไม่ยลาบยักษ์ อีกพวกหนึ่งยังเสยอยู่ <coughs> กำลังขมักเขม้นหาอยู่หากินอยู่ อันนี้ก็ทั้งนั้นล่ะพี่น้องเนี่ย ป่าเห็ดเผิ้ง บัดติใดพ่อใหญ่เองออกมาแต่ในป่าแล้ว ทางพ้นเป็นป่าอ้อย มาเด้อ <laughs> หลงป่าเด้ ออกไปแล้วรออยู่พ้นโกพุ่นน่ะ แต่มันคิดว่าเจ้าของดวงดีเลยว่าสิวัดดวงเลยดอกพี่น้องเอ้ย ทางฮู้ ฮู้วาสนาเจ้าของอยู่ หากินบ่หมาน เลยบ่อยากเข้าไปลุยมัน บ่ได้หากินหมานนี่มาโลด สิพอได้อยู่นี่ ว่ามันแซ่บกว่าเห็ดปวกเลย แกงเห็ดเผิ้ง แซ่บกว่าเห็ดปวก ลองมึงรสชาติแล้ว สู้เห็ดเผิ้งบ่ได้ เห็ดเผิ้งกับเห็ดไข่โอเคส่ำกัน ใกล้สิได้เวลาแล้ววะ เอ้ย เสียงกระโลงโปงเปงโปงเปงอยู่ในป่าพุ่นน่ะ หม้องเลี้ยงก็บ่คือเก่า สมัยเก่านี่มันสิ <coughs> ก็ว่ามันสิแปลน มันสิเตียนโล่งดี ต้นไม้ใหญ่ๆสิ สิหลายต้นไม้น้อยๆสิสิบ่มี ส่วนมากก็สิอยู่ในหลุม อันนี้เข้ามาก็มีแต่ป่าฮกก็ฮก อืม บางทีมันก็มีน้ำจ้อย แสดงว่าสิเป็นหลุมเป็นหนองอยู่ น้ำอันนี้ยังหม่นยากพี่น้องเลย ต้นไม้ยาลาบนี่เขาไว้ได้เกาะนี่โอ้ยดึงหน้าดึงหลัง ย่อมอยู่ดอกกันซุ่มหาเห็ดนี่ ซุ่มเสี้ยนหม่น หม่นปลาหม่นอุ้มอู้ ยอมสิโลลาบ จะได้อวยง่ายบ่นี่พานกินหน้าตาเสืออยู่ สิบ่ายสามแล้วล่ะ แสดงว่ามื้อนี้ปล่อยสาย นี่ใบไม้นี่มันก็กินเบิดนี่พี่น้องเลย เป็นเครือตามอง เครือตามอง ตามองตาแนม อันนี้มันก็กินเบิด ต้นไม้ยะลาบยักษ์มันก็กิน แต่ไอ้ตัวนี้มันบ่โหนมันบ่กินแม่นอิหยังบุนี่ ต้นอิหยังบุ อันนี้งัวบ่กินควายก็บ่กิน มันคือตำลึงฝรั่งแต่บ่แม่น คือผัก คือผักไทรบ้านเฮาผักมะระก็บ่แม่น กินมันฉิวๆงัวเลยบ่กินควายก็บ่กิน
เอามาทำไมถูก
เดี๋ยวตัวนั้นสิมานอนมานอนเฉยอยู่
คุณจะไปโห้ยอยู่เลย มามา
เอาไปบ้านนอนเฉยอยู่
มาไปเอ้ย
อ่า สิได้เวลากลับแล้วพี่น้องเอ้ย
บุก บุกบุกมา
สิได้อวยแล้วเข้าบ้านแล้ว
เร็ว
ไปแล้วเมียไปแล้วเมียอยู่นี่
มามา
เฮ้ยจ้อยไป
ไปแล้วไปเอิ้นกันมา อยู่กับตัวใดเนาะอย่ามีหา ไปแล้วบักคุกคุก
ไปพี่น้องเอ้ย ได้เวลาอวยเข้าบ้านบ่ายสามครึ่งกว่า
เร็วเร็ว
สามสิบแปด สี่สิบนาทีแล้วบ่ายสาม
เร็ว เอ้ยเอ้ย
มาเด้อ แล่นดีดดงลงจากป่าดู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 ไปเร็ว
โอ้ยเพ่บุญแม่นมากกว่าดอก คนโก้อีกเลย บอกคุกก็เห็น
อืมเอิ้นเอา มาเด้อ เข้าบ้านแล้วไป
ไปไป
อิ่มแล้วเด้อ เอิ้นเอา
มาแม่คุกเอ้ย
เอ้ อืม
แม่มึงไปแล้วพ่อแม่มึงไปแล้ว
โอ้จักไว้บัดนี้ ไป
แม่มึงไปแล้วไป
ก็สิคือคนนี่แหละพี่น้อง ได้เวลาแล้วก็เอิ้นกันว่อนๆ เข้าบ้านเข้าซอง อันนี้ก็คือกันสังคมสัตว์ มีแต่เฮาแหละฟังมันบ่ออก มันก็สิเอิ้นมามาเด้อมาเด้อเข้าบ้าน นั่นน่ะคือภาษาของมัน โอ้ย ทีแล้วตกมา <laughs> เบิ่งทางพี่น้องเลย <laughs> ด้วย วันนี้ว่าแต่สิบ่แดด กันแดดก็ยังมีอยู่โอ้ เห็นเบิดเห็นครึ้มเบิดมือ บายบายว่าผัดแดด โอ้ย <laughs> อ้าย บ่ไหว ทางวิบากโพดพี่น้อง โอ้ยบ่ห่วงกินเลยมัน อาลาดอาลาดเลยว่ะ ก็ดีแท้ <laughs> ตกมาเป็นจังหนึ่งบ่ตกก็เป็นจังหนึ่ง โอ้ยทางสาหัสพี่น้องเอ้ย เออซุ่มหนึ่งจะได้หลบ ว่าจะได้อวย วันนี้ไปแล้ว ยังแสบอยู่อยู่ในหลุมในคึม แต่ว่านี่อิ่มแล้วจะกลับก่อน ไปกลับที่หลัง อะไรสิไปก่อน มูลกะหลายพี่น้องเลย โอ้หมู่บ้าน รีบๆอยู่ มาเบิดมือบ่แม่นเบิดมือดอก ปล่อยกับเปิดสิบเอ็ดโมง แต่เวลาเข้าบ้าน ฝนก็ลิ้นได้ลิ้นดี นี่ว่าแต่สิบ่หยุด ว่าแต่สิบ่เซาลิ้น ตั้งหน้าตั้งตาตกน้ำหงแล้วก็แล้ว สิ้นสุดแต่ละมือพี่น้องเอ้ย คนเลี้ยงงัว มือที่หนักใจที่สุดลำบากที่สุดคือมือฝนตกลิ้นนี่แหละ สิได้ปล่อยหรือบ่ได้ปล่อยลุ้นอยู่ คันบ่ได้ปล่อยก็ใจบ่สุดบ่ยัง <coughs> บ่สบายใจ ต้องปล่อยกันออกมาหาอยู่หากิน ปล่อยมันแล้ว กันแน่แล้ว <coughs> ออกถนนที่ไข่แด้ มีแต่ขี้ตมขี้โคลน ฝนลิ่นล่ะพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แม่นฝนตก เบิ่งเอาโลดน้ำหม้องนี้ก็คือเก่าอยู่
ไปเอาไปอย่างน้ำเล่นตลอด
<laughs>
ว่ามันติด ก้อนหินเอาไปยำเล่นน้ำเล่นตลอด เราเห็นผลนี่ เราเห็นผลนี้
ไป
เห็นสีก้อนหิน
<coughs>
ซ้ายขวาเด้อ ดีก็เด้อ ขวาขวา ขวาลูกเดียว ขวาขวา
น้ำแจมลิงนี่ก็โบกพี่น้องเลย <coughs> สูบไปใส่หน้าปี ฝนบ่เป็นก้าว เขาเอิ้นว่าฝนบ่เป็นก้าวบ่เป็นกระบวน ใครอยู่บ้านใต้มีคลอง มีแก้มลิง บ้านดอนตูมที่แย่ เป็นพญาแถนประสงค์ให้แล้วก็แล้วโลดละฝน ปีที่แล้วงามงามเข้าแต่ละ หน้าผู้ใดแต่ละทงแต่ละทงโอ้ย ปีนี้เบิ่งบ่ได้เลย แดงหมดแล้ว ใบมันแดงคือเพลี้ยลงนี่แหละ แสดงว่าอิ่มมื้อนี้หูอยู่ ย่างอาลาดอาลาดเลย ย่างบ่ห่วงกิน ฟังพุ่นมันกล้วยพี่น้องพูน กล้วยเลี้ยงเกาะ สุดรอ สุดรอ แปลกอีหลีอะมื้อนี้มันบ่ห่วงกินเลย แสดงว่าอิ่มท้องเต็มท้องขึ้นฮอดคอกแล้ว โอ้อยากหลับเด้ว่าซะ <laughs> อยากนอนแล้ว บ่ห่วงบ่ห่วงกินเลยเว้ย แต่ละโตตั้งหน้าตั้งตาย่าง โอ้ยว่าแม่นเริ่มสิอวยแล้วหรือนะ ได้เวลา ชีวิตเลี้ยงงัว เวลาบ่ายๆแล้วก็ประมาณบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงเองอยากเร่งเวลาให้มันหมด ให้มันค่ำเร็วๆสิได้เข้าบ้าน พอตะกล้วยงัวเข้าคอกแล้วก็โอ้ยปานยกภูเขาออกจากเอิกพี่น้อง สวงวะโลด มีแห้งหลาย สิไปไสก็ได้ไปดีบัด อืมนี่ก็แขนอันตันกันไว้ มื้อนี้ย่างนำแต่ถนน บ่ยามเก็บเล็บเก็บตีนแต่ยังบ่มีเกิบ หืม เอ้ยหน้าตาไหม สุดยอดเลย แม่ม ลมพี่น้องลมใครอยู่เย็นแล้ว หันฮ้อนอยู่ อืม ห้องทำไม ตัวนี้เป็นตาฮักนี่ อ้วนแขนอันตันเลยเว้ย สั่นคอรอ เออ มาสามโตพี่น้องเลย <laughs> หาปูหาปลา หมานอยู่กันดวงดีๆก็ได้ ต่างคนก็ต่างทำมาหากิน ผู้ใดดวงดีๆก็พอหาได้อยู่ดอก แต่ว่าอย่างดอกแรงน้ำมันใหญ่โพด แม่นเป็นแล้วก็ท่อ จะว่าปลาจะอยู่หม้องใดแน่ แม่มึงกับพากันย่างผิดปกติอยู่ดอกไปก็ได้ บ่ห่วงหญ้าเลาะข้างทางเลยเว้ย ก็คือสิบ่ได้ส่งฮอดคอกฮอดบ้านดอกพี่น้องเอ้ย แบตสิเบิดอีกแล้ว <coughs> แต่ว่าก็ใกล้ฮอดบ้านแล้วล่ะพู้น ได้อำลาพาจากพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่ยังบ่ถิ่มกัน เข้ามาเบิ่งให้กันตลอดขอบคุณหลายๆสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อเข้าพรรษาแล้ว ร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยตลอดพรรษาพุ่นละสามเดือน เจอแต่สิ่งดีๆงามๆในชีวิต สิ่งหลายๆก็จะมาไก่มากาย เข้ามาแล้วขอคนละไลค์ด้วยครับเด้อเพราะเป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้ก็สิมีเท่านี้นะครับเนาะ พบกันใหม่นะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ